เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Shirou Emiya จาก Fate กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
Guys, look!
เกมที่เรารัก เจก็อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้า ก็จะเป็นเจ้า Emiya นั่นแหละนะ แต่ว่ากูยังไม่ได้ทำการ craft มานะ เดี๋ยวขอ craft ก่อน เป็นตัวละครแบบ miracle เนาะนี่เลย จัดไป นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้นะ Sword Controller Feel เนาะ กูไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไรนะ ความรู้สึกของคนควบคุมดาบ มา ก็โอเคทำการ craft มาเรียบร้อยแล้วเนาะ โดย stat ที่เรามีเนี่ยก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 นะ มีค่า category leader เป็น Sword Master นะ ก็จะบวก damage เป็น 130% มีค่า Modify เป็น 100 ทุกช่องเนาะ วางสูงสุดได้ที่ 3 ตัวนะ แล้วก็ในเกมชื่อว่า Sword Controller Field อย่างที่บอกไปนะ เป็นตัวละครธาตุสีเขียวเนาะ หรือว่า Green นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ Miracle หรือว่า MR นั่นเองนะ สามารถมา craft ได้ตรงที่ Miracle Creation หรือว่าตรง Laboratory นั่นเองนะ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยเราว่าจะลงคลิปเจ้าชิโร่เนี่ย ตั้งแต่วันแรกๆที่มันมาแล้วนะ แต่ว่าตัวมันใช้เวลาฟาร์มเยอะกว่าที่คิดนะ ถึงแม้ว่าของที่ใช้ craft มันเนี่ยอาจจะเป็นของเก่าๆนะ แต่ว่าไอ้พวกเขาเรียกว่าพวกฟาร์ม damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะ ก็เดี๋ยวเราไปในเกมเลยละกันเนาะว่าสำหรับเจ้าชิโร่เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าชิโร่เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็จะเป็นประมาณนี้นะ จากที่เห็นนะคือพี่แกมีความ 3D เว้ยเรื่องของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะ ซึ่งกูไม่แน่ใจนะว่าชิโร่ร่างนี้มันคืออะไรนะ เพราะว่ากูไม่เคยดูเรื่องของเฟสเลยแม้แต่ตอนเดียวนะ รู้แค่พวกข้อมูลของชื่อตัวละครแล้วก็ท่าโจมตีคร่าวๆมันนะ แล้วก็ทำไมชิโร่ร่างนี้มันถึงแขนใหญ่อย่างนี้วะ <laughs> คือพี่แกเล่นกล้ามแค่แขนข้างเดียวหรือยังไงไม่เข้าใจนะเสื้อขาดด้วยประเด็นน่ะแล้วแขนเป็นกล้ามเป็นล่ำเลยนะ ล่ำซ้ำด้วยนะ แต่มันข้างเดียวอ่ะคือพี่แกล่ำซ้ำข้างเดียวนะ แล้วก็ใช้ดาบที่มันไม่เหมือนกันนะ มันดาบมันคนละแบบเลยนะ อันนี้มีประกายออร่าแดงๆ อันนี้ประกายออร่าออกเป็นทองๆหน่อยนะ แล้วกูดูหน้าตาพี่แกดิ Rage Mode Screaming ก็รู้สึกว่าหน้าตามันจะดูเล็กๆไปหน่อยนะเพราะทำไมรู้ว่ารู้สึกว่าหน้ามันใหญ่นะแต่แบบหน้าตามันเล็กแต่ว่าหัวหรือว่าหน้าแล้วผมมันใหญ่นะเอาง่ายๆคือหน้าตามันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่นะแต่โดยรวมโมเดลก็ถือว่าดีนะโดยเฉพาะเรื่องของชายผ้าตรงนี้นะปลิวไสวสวยดีนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีแล้วกันเนาะก็สำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 2,000 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเคก็สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19,880 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 60 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 5 วิ วางขั้นแรกก็ตีเป็นแบบ Circle นะตีพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์แล้วก็มี Passive เป็น Less ATK นั่นเองนะแล้วก็มีชื่อเป็น Sword Controller วงเล็บ Field นั่นเองเนาะซึ่งจริงๆอ่ะ damage ไม่คงที่นะเพราะว่าพี่แกมีเป็น Less ATK นั่นเองนะไหนดูการโจมตีหน่อยสิ ก็จะเป็นการโยนดาบไปข้างหน้าเนาะแล้วก็พี่แกจะเหมือนจะพุ่งเข้าไปเก็บดาบมั้ง ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเราไม่เคยดูเรื่องของเฟสนะเนี่ยก็จะเป็นการโยนดาบไปข้างหน้าเนาะแล้วก็จะสไลด์ใส่มอนนะ ปึ๊บ มาไหนดูซิคีตีเท่าไหร่ เหมือนจะตี1ฮิตนะ อีกสักทีไป โยนไปแล้วก็พุ่งก็1ฮิตนะสำหรับท่านี้ ปึ๊บ1หรือ2ฮิตวะขอดูอีกรอบหนึ่งตอนโยนดาบไปมี damage ไหม ไม่มีนะก็มีแค่ตอนพุ่งเข้าไปนะ ก็แหละท่าแรกประมาณนี้ละกันเนาะก็เดี๋ยวอัพเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยก็ชื่อท่าว่า Trace On นะก็จะตีเป็นแบบ Circle จะบวก damage เป็น 25,026 นะบวกระยะไป 6 แล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 นะก็จะตีเป็น 6 วิใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,500 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บโอเคก็จะตีเป็น Circle ที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ยังไม่ตีแอร์เนาะ ไหนดูซิ Trace On ก็จะตีเป็นแบบฝนนะฝนดาบ เนี่ยก็จะเสกดาบลงมาปักใส่มอนนะไหนดูแอนิเมชันสิ เอ้ยตอนพี่แกชูมืออ่ะมันมีออร่าแสงตรงแขนด้วยว่ะเฮ้ยเท่นะเนี่ยดูดิเป็นขีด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 ตรงแขนอ่ะ คือแขนพี่แกโดนอะไรดีวะแสดงว่าไม่ได้เล่นกล้ามใช่ไหมตรงเนี้ย เนี่ยปะมันจะมีเป็นออร่าขีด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 ตรงแขนอ่ะ คือกูไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะเพราะอย่างที่บอกไปนะว่าเราไม่เคยดูเรื่องของเฟสนะ เฮ้ยแต่แอนิเมชันถือว่าทำออกมาเท่เลยนะดูตรงแขนนะ มันเห็นว่ามันก็จะมีเป็นเส้นเส้นขีดเรืองแสงขึ้นมาเนาะแล้วก็จะเป็นการเสกดาบลงมาจากฟ้านั่นเองนะ ปึ๊บหนึ่ง นี่เป็นดาบประมาณนี้ โอ้ยมันดูมุมนี้ไม่ได้ เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ไหนดูฮิตหน่อยสิ โอ้ทำ damage 2 hit เองเหรอน้อยจัง อีกทีนะ1 2หรือ3วะไม่ชัดนะ เอาไอห่านี่มันมาเสือกตายเร็วเอกเอาดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ อ่ะประมาณ2ฮิตเนาะโหท่าก็เท่นะทำไมทำ damage น้อยน้อย ประมาณนี้ละกันนะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่านาย Leaf Blade Work นะก็จะเป็นแบบลายก็จะบวก damage เป็น 50,052 นะบวกระยะไปอีก10บวก SPA ไปอีก2นะก็จะดีเป็น8วิใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ก็สำหรับขั้นนี้นะจะเปลี่ยน passive เป็น resist เนาะ อ๋อ มี cutscene เหรอถ้ามี cutscene เดี๋ยวขอวางใหม่ถ้ามี cutscene ขอวางใหม่ ขั้นไหนนะนายไลฟ์ ขั้นนี้ไป นี่ cutscene Cutscene ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเหมือนกับที่พี่แก sneak ในไอ้นี่เลยนะใน Discord เลยนะ โอเคประมาณนี้ซึ่งขั้นนี้ก็ตีแอร์แล้วนะแล้วก็จะเปลี่ยน passive เป็น resist นั่นเองเนาะตั้งสถานะนั่นเองนะ ดูการโจมตีซิก็จะเสกดาบอันโคตรใหญ่มาใช้นะปึ๊บ หมุน แล้วก็แทง ก็จะเหมือนจะเป็นการฟันไปข้างหน้าหนึ่งรอบเนาะ สับหนึ่งที แล้วก็หมุน แล้วก็ฟันอีกรอบหนึ่งนะประมาณนี้ เฮ้ยมันเท่นะมันเท่ดีอะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ตึม ประมาณนี้แอนิเมชันก็ถือว่าเท่นะ ฟัน หมุนแล้วก็แทง ไหนทำ damage กี่ฮิตท่านี้ 1 2 3แล้วก็ ทำ damage 3 hit นะสำหรับท่านี้ ปั๊มประมาณนี้ก็พอเราอัพขั้นที่7แล้วเนี่ยพี่แกก็จะมี skill เพิ่มมาประมาณนี้เนาะก็จะเป็น skill Sword Master นะก็ skill แรกก็จะเป็นโลลัสนะก็จะทำการกันฐานเรา25วิเนาะก็น่าจะเหมือนกับ skill น้องโลนะแล้วก็มี skill เป็นมีดก็จะเป็น Justice นะอันนี้น่าจะเป็น passive เนาะก็จะเปลี่ยน passive เป็น Justice นะ Sword ก็จะเป็น damage critical นะแล้วก็ Berserk นะไม่ใช่ Berserk นะ Berserk passive เป็น resist แล้วก็จะบวก damage อีก 50% นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยกด skill ตอนอัพตันแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวอัพให้เสร็จก่อน โอเคก็อัพตันแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาไล่กด skill เลยแล้วกันเนาะก็จะเป็นโลลัสก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ โลลัสก็จะเป็นการกางโล่เป็นรูปซากุระประมาณนี้เนาะ ไหนดูดิ ก็ตรงฐานเราก็จะไม่มีอะไรนะสำหรับโลลัสนะ ประมาณนี้พี่แกก็จะกางดอกไม้ซากุระขึ้นมานะ เราไม่แน่ใจนะว่าใช่ดอกซากุระหรือเปล่านะแต่มันอย่างนั้นนะ <laughs> ประมาณนี้นะโลลัสนะต่อไปก็จะเป็น knife มีด ปึ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนดาบนะเป็นดาบอันเล็กๆนะเหมือนดาบสายฟ้าเนาะ เรื่องการโจมตีล่ะ โอเคก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ปักดาบลงพื้นนั่นเองนะสำหรับท่านี้ ปึ๊บ ตั้มประมาณนี้มีเสียงสายฟ้านะแต่มันเป็น Justice นะทำไมถึงไม่เป็นไอ้นี่วะ Parasite นะอีกทีปะ ปึ๊บ มีเสียงนะอันนี้ดีเนาะอันนี้ดีก็จะตีเป็นแบบลายนะสำหรับท่านี้แต่ดูได้ตีกี่ฮิต ประมาณ2ฮิตนะเฮ้ยทำไมชิโร่ตีน้อยจังต่อไปก็จะเป็นซอสนะตีไปแบบ critical
ここでお前を消滅させる。助けるためにお前は邪魔だ。
เฮ้ยดาบ saber ป่ะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะโอ้ยไอตัวไอ้นี่เท่นะซอสเท่นะปักดาบลงพื้นแล้วตัวแขนพี่แกก็จะมีเป็นขีดๆเนาะขีดๆเรืองแสงนะ ถ้ายืนเหมือน saber เลยอ่ะอันนี้ดาบ saber ปะเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัวละครนี้นะ ก็ตีไปแบบลายเหมือนเดิมเนาะ ไหนดูสิ ส่วนแอนิเมชันก็จะเป็นการตวัดดาบขึ้นมาเนาะไหนดูซิตีกี่ฮิต ตีประมาณ2ฮิตนะเฮ้ยทำไมชิโร่มันตีฮิตน้อยจังอ่ะตี2ฮิตทุกท่าเลยนะ ซึ่งสำหรับ critical ของพี่แกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 70% เลยนะ แล้วก็ต่อไปเนาะก็จะเป็นเบอร์ซอลเนาะก็จะตีเป็น resist แล้วก็บวก damage 50% นะ โอเคนะก็สำหรับท่าเบอร์โซเนาะก็คือไอ้ท่าไอ้ดาบตอนอัพขั้น7นั่นเองเนาะก็นั่นแหละ skill ของเจ้าชิโร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวสรุปเลยละกันเนาะสำหรับ damage อัพตันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 916,420 เนาะอันนี้ก็คือบวกกับ passive Res ATK กับ skill เบอร์ซอลนะที่บวก damage อีก 50% เนาะระยะก็อยู่ที่ 135 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 8 วิอัพตันก็ตีเป็นแบบลายแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็น resist แล้วก็เป็น critical แล้วก็เป็น Justice นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกันเนาะก็โอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 1,230,000 นะอันนี้บวกเขาเรียกว่าอิง damage จากท่าเบอร์ซอลเนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 63 ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 8 วิเท่าเดิมนะ จริงๆอ่ะ damage ของเจ้าชิโร่สามารถไปได้ไกลกว่านี้นะ เพราะว่าพี่แกมี Raise ATK นั่นเองนะ damage อาจจะแตะ 2-3 ล้านได้เลยนะ แต่ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าชิโร่นั่นเองนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าชิโร่นั่นเองนะ ก็ส่วนตัวคิดว่านะเป็นหนึ่งในตัวละครที่รูปแบบการเล่นหลากหลายดีนะ มี skill ให้กดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนะ แต่เราไม่แน่ใจนะว่าตัวละครพี่แกเนี่ย meta หรือเปล่านะ ต้องลองเอาไปใช้จริงอีกทีหนึ่งนะ แต่ที่แน่ๆอ่ะพี่แกไม่มีเขาเรียกว่า Miracle Shard Event นะ คือกูก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาไม่เพิ่มมานะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าชิโร่นะ มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยละกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าละกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye.